การลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐ ผ่านระบบ D.DOPA D.DOPA คือแอปพลิเคชันที่กรมการปกครองได้จัดทำขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทาง Digital เพื่อสร้างต้นแบบและนวัตกรรมใหม่ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทาง Digital ของประเทศ รองรับการใช้งานบริการภาครัฐ โดยสามารถขอลงทะเบียน ระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทาง Digital DOPA Digital ID ได้ตั้งแต่บัดนี้ เมื่อได้ทำการลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย ให้เปิดแอปพลิเคชันทางรัฐ แตะที่เข้าสู่ระบบด้วย D.DOPA จากนั้นระบบจะให้ทำการยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข โปรดอ่านข้อตกลงดังกล่าวให้ละเอียดแตะเพื่อยอมรับและสู่ขั้นตอนต่อไป ให้ทำการกรอกรหัสผ่านที่ได้จากการลงทะเบียนกับแอป D.DOPA ระบบจะนำไปสู่การยืนยันตัวตน ให้แตะที่แถบยินยอม กรอกรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นระบบจะนำเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐ ให้ตั้งค่า PIN code ซึ่งมี 6 หลัก เพื่อความสะดวกและปลอดภัยมากขึ้นในการใช้งาน ระบบจะให้เปิดการใช้งานสแกนใบหน้า ให้ทำการอนุญาตสแกนใบหน้าเพื่อเข้าสู่ระบบ เพียงขั้นตอนง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอน ก็สามารถทำธุรกรรมภาครัฐได้หลากหลายบริการ ผ่านช่องทางออนไลน์ สะดวก ง่าย ไม่ต้องรอคิว ทางรัฐ ทางรัฐติดต่อรัฐ ทำธุรกรรมรัฐ ผ่านแอปพลิเคชันเดียว ช่องทางเดียว ด้วยบัญชีเดียว